บทที่ยี่สิบแปด ทุกคนขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยที่เกาะมอนตา ครั้นรอดพ้นภัยแล้วพวกเขาจึงรู้ว่าเกาะนั้นชื่อมอนตา ฝ่ายชาวป่านั้นมีความกรุณาแก่พวกเราเป็นอันมาก เขาก่อไฟรับรองเราทุกคนเพราะฝนตกและหนาวเปาโลเก็บกิ่งไม้แห้งมัดหนึ่งมาใส่ไฟ มีงูพิษตัวหนึ่งออกมาเพราะถูกความร้อนกัดมือของเปาโลติดอยู่ เมื่อพวกชาวป่านั้นเห็นงูติดห้อยอยู่ที่มือของเปาโลจึงพูดกันว่า คนนี้คงเป็นฆาตกรแน่นอน ถึงแม้ว่ารอดพ้นจากทะเลแล้ว พระผู้ทรงธรรมก็ยังไม่ยอมให้รอดตายไปได้ แต่เปาโลได้สะบัดมือให้งูตกลงไปในไฟ และหาเป็นอันตรายประการใดไม่ ฝ่ายเขาทั้งหลายคอยดูอยู่คิดว่า ท่านจะบวมขึ้นหรือจะล้มลงตายทันที แต่ครั้นเขาคอยดูอยู่ช้านานมิได้เห็นท่านเป็นอะไรเขาจึงกลับถือว่าท่านเป็นพระ บิดาของปูบลิอัส ได้รับการรักษาให้หาย เจ้าแห่งเกาะนั้นชื่อปูบลิอัส มีไร่นาอยู่ใกล้ตำบลนั้นท่านได้ต้อนรับเลี้ยงดูพวกเราไว้อย่างดีสามวัน ต่อมา บิดาของปูบลิอัสนั้นนอนป่วยอยู่เป็นไข้และเป็นบิด เปาโลจึงเข้าไปหาท่านอธิษฐาน แล้ววางมือบนท่านรักษาให้หาย ครั้นทำอย่างนั้นแล้วคนอื่นๆที่เกาะนั้นซึ่งมีโรคต่างๆก็มาหาและเขาก็หายด้วย เขาทั้งหลายจึงให้เกียรติพวกเราหลายประการเมื่อเราจะแล่นเรือไปจากที่นั่นเขาจึงนำสิ่งของที่เราต้องการมาใส่เรือ ครั้นล่วงไปสามเดือนพวกเราจึงลงในเรือกำปั่นซึ่งมาจากเมืองอเล็กซานเดรีย และค้างอยู่ที่เกาะนั้นในฤดูหนาว กำปั่นลำนั้นมีรูปลูกแฝดชื่อแคสเตอร์ และพอลลักเป็นเครื่องหมาย พวกเราแวะที่เมืองไซลาคิว จอดอยู่ที่นั่นสามวัน เราออกจากที่นั่นอ้อมไปยังเมืองเรยีอูม ครั้นรุ่งขึ้นลมทิศใต้ก็พัดมา วันที่สองจึงมาถึงเมืองโปทิโอลี เราพบพวกพี่น้องที่นั่น และเขาเชิญเราให้หยุดพักอาศัยอยู่กับเขาเจ็ดวัน แล้วเราจึงไปถึงกรุงโรม ครั้นพวกพี่น้องในกรุงโรมได้ยินข่าวพวกเรา เขาจึงออกมาพบเราที่บ้านตลาดอัปปีอัส และที่บ้านสามร้าน เมื่อเปาโลเห็นเขาแล้วจึงขอบพระเดชพระคุณพระเจ้าและมีกำลังใจดีขึ้น เปาโลที่กรุงโรม ครั้นพวกเรามาถึงกรุงโรมนายร้อยได้มอบพวกนักโทษให้กับผู้บัญชาการของค่ายนั้น แต่เขายอมให้เปาโลอยู่คนเดียวต่างหากให้ทหารคนหนึ่งคุมไว้ ต่อมาครั้นล่วงไปสามวันแล้วเปาโลจึงเชิญพวกผู้ใหญ่ในพวกยิวมาประชุมกัน เมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วท่านจึงกล่าวแก่เขาว่า ท่านพี่น้องทั้งหลาย ถึงแม้ว่าข้าพเจ้ามิได้กระทำผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อชนชาติ หรือผิดธรรมเนียมของบรรพบุรุษ ข้าพเจ้ายังต้องถูกมอบเป็นนักโทษมาจากกรุงเยรูซาเล็มเป็นนักโทษให้อยู่ในมือของพวกโรม ครั้นพวกนั้นได้ไต่สวนข้าพเจ้าแล้ว ก็ประสงค์จะปล่อยข้าพเจ้าเสียเพราะไม่มีเหตุอะไรที่ข้าพเจ้าควรจะต้องตาย แต่ว่าเมื่อพวกยิวพูดคัดค้านข้าพเจ้าจึงจำต้องอุทธรณ์ถึงซีซ่า แต่ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้ามีอะไรจะฟ้องชนร่วมชาติของข้าพเจ้า เหตุฉะนั้นเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงเชิญท่านทั้งหลายมาเพื่อจะได้เห็นหน้าและพูดกับท่านเพราะที่ข้าพเจ้าถูกล่ามโซ่นี้ก็เนื่องด้วยความหวังของชนชาติอิสราเอล เขาทั้งหลายจึงตอบท่านว่า พวกเราหาได้รับจดหมายจากแคว้นยูเดียกล่าวถึงท่าน หรือหามีพวกพี่น้องผู้หนึ่งผู้ใดมารายงานหรือกล่าวร้ายถึงท่านไม่ แต่ข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาจะฟังท่านกล่าวว่าท่านคิดเห็นอย่างไร เพราะพวกข้าพเจ้าทราบว่า พวกที่ถือลัทธินี้ก็ถูกติเตียนทุกแห่ง เมื่อเขานัดวันพบกับท่านคนเป็นอันมากก็พากันมาหายังที่อาศัยของท่าน ท่านจึงกล่าวแก่เขาตั้งแต่เช้าจนเย็น เป็นพยานถึงอาณาจักรของพระเจ้าและชักชวนให้เขาเชื่อถือในพระเยซู โดยใช้ข้อความจากพระราชบัญญัติของโมเสสและจากคัมภีร์ศาสดาพยากรณ์ คำที่ท่านกล่าวนั้นบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ เปาโลประกาศข่าวประเสริฐแก่คนต่างชาติ และเมื่อเขาไม่เห็นพ้องกันจึงลาไป เมื่อเปาโลได้กล่าวข้อความแถมว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับบรรพบุรุษของเราทั้งหลายโดยอิสยาห์ศาสดาพยากรณ์ถูกต้องดีแล้วว่า จงไปหาชนชาตินี้และกล่าวว่าพวกเจ้าจะได้ยินก็จริงแต่จะไม่เข้าใจจะดูก็จริงแต่จะไม่สังเกต เพราะว่าจิตใจของชนชาตินี้ก็เฉื่อยชาหูก็ตึงและตาของเขาก็ปิด เกรงว่าเขาจะเห็นด้วยตาของเขาและได้ยินด้วยหูของเขา และเข้าใจด้วยจิตใจของเขาและจะหันกลับมาและเราจะรักษาเขาให้หาย เหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงรู้ว่าความรอดของพระเจ้าได้ไปถึงคนต่างชาติแล้ว และเขาจะฟังด้วย เมื่อเปาโลได้กล่าวคำเหล่านี้เสร็จแล้ว พวกยิวก็ได้จากไปและได้เถียงกันเป็นการใหญ่ เปาโลจึงได้อาศัยอยู่ครบสองปีในบ้านที่ท่านเช่า และได้ต้อนรับคนทั้งปวงที่มาหาท่าน ทั้งประกาศอาณาจักรของพระเจ้า และสั่งสอนเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าโดยใจกล้า ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดขัดขวาง